อย่าเพิ่งเข้าผับนะถ้าเข้าผับชวนพี่แจ็คด้วย
ขอให้น้อง Bright ดังๆรวยๆนะคะหล่อๆแบบนี้เป็นขวัญใจสาวๆไปตลอดนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็ขอให้อยู่ข้างๆเนสต่อไปเพราะว่าคู่นี้เขาน่ารัก
อ๋อ
อย่างที่บอกว่าพี่รัก Bright แต่เกรงใจเนสจริงๆไม่มีใครพลาดเขาได้
เอ้ย พี่แจ็ครู้ไหมว่าวันนี้ มี
เนสเหรอ
มา คนที่จะเป็นคนที่ Bright รักที่สุดมา
ใครอะคะ
ขอเชิญครับสิ่งที่ Bright รักที่สุดในชีวิต
อะไรอ่ะเซอร์ไพรส์
นะครับ แทนแทนแท
แต่
น
Bright ชอบอะไร
Bright ชอบสองสิ่งนี้มาก
โอ้วันนี้สวยมากด้วยอ่ะ
ๆสวยมากๆบอกเลย
ดีใจกับ Bright มากในที่สุด Bright ก็เจอ
เป็นเนื้อคู่ของ Bright ตั้งแต่เด็ก
วัน
นอนด้วยกัน
จริง
สิ่งนี้กันมาข้าง
จริงหนึ่งสองสาม
ๆ
ออกมาด้านหน้าเลย ขยับมาหน่อย
นี่ครับเขาพี่กระเป๋ามานี่เหมือนจะออกเข้าบ้านเอฟนะ
พี่ไบร์ท
พี่ไบร์ทครับมาข้างหน้าครับ
มาถ่ายรูปกัน
มาถ่ายรูปกับเนื้อคู่พี่ไบร์ทหน่อย
รู้สึกยังไงบ้าง
หันหน้าไปทางโน้นครับหันหน้าไปทางโน้นครับ
เขาคือใครครับ
เขาคือเนื้อคู่ไบร์ทไงครับ
จริงเหรอ
ไม่ใช่เหรอ Bright เขาบอกกันว่าของตัวนี้เป็นตัวที่มาเกิดมาพร้อม Bright นะ ถ้าไม่มีสองตัวนี้ Bright ยังฉี่ที่นอนอยู่เลยนะ เป็นตุ๊กตาที่ Bright ชอบโดเรมอนกับหมีภู
เออเรมอนใช่
และหมีภูคืออะไรครับ อ๋อ เนทชอบเหรอ
เออ
ไบร์ทกำลังรู้ว่าข้างในเนี่ยเป็นใคร
อ๋อ Bright ครับข้างในใช่ไหมครับ
ครับ
ข้างในเนี่ยขอบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่านี้อีก
ยังไง
เปิดนะ
เปิดเลย
เปิดเลยไปเปิดเลย
บอกว่าอย่าเปิดอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่
เอาจริงๆไบร์ทลุ้นไหม
ฮะ
ลุ้นไหมว่า
ลุ้นไหม
ลุ้น
ลุ้นใช่ไหม คิดว่าเป็นใคร ให้คิดก่อนว่าเป็นใคร
ไม่รู้อ่ะใครอ่ะ
ใครอ่ะ ให้นึกก่อนให้นึกก่อนให้นึกก่อน
มันถือกระเป๋ามาทำไม
เข้าบ้าน AF ไง ไบร์ททายเราเขาเป็นใคร ไม่ให้ดูหน้า
ใครอ่ะ
ใครอะที่ไบร์ทรักที่สุดอ่ะ
ไม่
เนี่ยหิ้วกระเป๋าเข้าบ้าน AF ด้วยเห็นไหมเนี่ย
เออ
ถาม
ใครครับใครครับ ฮะ ครูก้องบอกไปกระบี่
เออ
ครูปุ้มจะกล้าใส่ชุดอย่างนี้เหรอ
นี่
ไม่ใช่หรอกมั้ง
ครับ
เขาบอกว่ามันจะมีใบแต่คำใบ้นี่อยู่ในกระเป๋า
คำใบ้อยู่ในกระเป๋า
กระเป๋านี้เหรอ
ไม่เอาเอ้ยอย่าล้วงต่ำล้วงต่
อะไร
เอ้
เอานี่ไงอ๋อ
ย
เอาหนังสือการ์ตูน
ไม่มีอะไรอ่ะกระเป๋านี้เหรอกระเป๋านี้เหรอ
ได้ยังไง กระเป๋านี้เหรอ
เลขที่เล่ม
เลขที่เล่ม ที่ 5กับเล่มที่7
ที่ 5 อ๋อ
ฮะ
57เป็นเลขใบเนสไง
อ๋อ
ฟินปะ
ฟินมะ
เนสมาลงทุนขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
อ้าวไม่ Bright เดี๋ยวพี่จะเฉลยอ่ะให้ดูเราจะไม่เปิดเผยหน้านะครับเพราะว่าอ๋อเปิดกระเป๋าก่อน FC บอกว่าเปิดกระเป๋าก่อน Bright เผื่อว่าจะมีอะไรข้างใน
เรามาลุ้นพร้อมกันนะคะว่ากระเป๋าโดเรมอนนี่
ครับ ถ้ามีระเบิดนะฮะหมอบต่ำนะครับถ้ามีระเบิดหมอบต่ำ
ขอดูหน่อยสิใคร
มีแค่หนังสือการ์ตูน
แค่หนังสือการ์ตูน
ใช่
แล้วยังไงมันเป็นคำใบ้ยังไง
<laughs> มันเป็นคำใบ้ยังไง
โดเรมอนเหรอ
นี่จะหาเรื่องเขาใช่ป่ะ
โดเรมอน
อ๋อ
โอ้ย
ไบร์ทรู้ยังว่าเป็นใครครับ
ไม่รู้
คิดว่าใคร
คิดว่าใคร
ใครอ่ะ เป็นคนเพื่อนน้อยฮะ
โอ้ คิดว่าใคร
ไปรู้ก่อน
คิดว่าใคร
ฟิลเหรอเพื่อน
อ่ะ ผมว่านะไบร์ททายถึงชาติหน้าก็จะไม่รู้ฮะ คือ
เออเหมาะดีเว้ย
นะเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่มากกับเพื่อน
เฉลยหน่อยใครคะ
นี่คือผู้จัดการส่วนตัวที่รังสิตครับ
อ๋อ
เป็นเพื่อน
เพื่อนกัน
ชื่อฟิลครับกาฟิลแต่มาแต่งโดเรมอนไม่ใช่เลย เป็นคนที่ คอยช่วยเหลือ ทางการบ้านอะไรอย่างนี้ฮะตามคุณครูอะไรอย่างนี้ เป็นคน
อ๋อ
หน้าที่หลักๆคือทำหน้าที่ปริ้นงาน
หน้าที่หลักคือปริ้นงานหน้าที่เสริมอ่ะเรียกไปเข้าเรียน
หน้าที่เสริมนี่คือ
ปลุกไปเหรอ
ส่งตารางสอบ
ตารางสอบเองคุณไม่รู้เลยครับ
ไม่รู้
ถามสามครั้ง
ถามฟิลดีกว่าไบร์ทกับเนทอยู่มหาลัยฟินไหมคะ
อ่ะ เอ้ย ฟินไหมฟินไหม
ทำอะไรอ่ะไบร์ทเนททำอะไร
เขาทำอะไรกันอ่ะ เฮ้ยมีการบอกว่าตอบดีๆด้วย เขาทำอะไรกัน
ก็เรียนด้วยกันนั่งด้วยกันตลอดอย่างเงี้ย
อ๋อติวหนังสือด้วยกันป่ะ
ก็มีบ้างติวหนังสือนะ
อ๋อ ติวหนังสือนะทำไมติวหนังสือต้องเสียงสาวอ่ะนะ
ยังไงคะ เพื่อนเธอยังไงวะเนี่ย
เออมาขายความรักล่ะพี่ว่าจริง
เดี๋ยวไปส่งรังสิต
ๆเออนะโอเคขอบคุณฟิลมากครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากฟิวฝากมา
ขอบคุณหมีภูด้วย
มีภูเปิดดิ
หมีภูไม่กล้าเปิดบอกว่าตอนนี้ makeup อะไรอยู่ข้างหน้าข้างใน makeup อะไรอยู่ข้างในครับ กระเป๋าของไบร์ท
นะ
มันมีแค่การ์ตูนไงเขาบอกว่าไบร์ทชอบ
มีการ์ตูนใช่ขอบคุณมากครับ โดเรมอนนี่อ่านตั้งแต่เด็กแล้วฮะ
นะ ครับแล้วเจอของพิเศษสักชิ้นยังครับ
อะไรนะ
เจอของพิเศษสักชิ้นยัง
อยาก
อยากได้ไหม
อยาก
ล้วงเลย ในพอสมิธไปนะ <laughs> โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณคนด้วย
เลยครับ
นะฮะ ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะเข้าสู่
ไว้งงไว้งง แล้ว ต่อไปจะสู่พิธีการใช่ไหมคะ
ครับเดี๋ยวน้องๆจะมีการ
สู่แทน พี่ไบร์ทนั่งก่อนไหมหรือพี่ไบร์ทอยู่นี่
พี่ไบร์ทนั่งดูก็ได้ครับ เดี๋ยวน้องๆจะมีอะไรมาโชว์พี่แจ๊ค